สำหรับประชาชนที่ต้องการปรึกษาปัญหาทางกฎหมายกับสำนักงานอัยการสูงสุด สามารถติดต่อรับคำปรึกษาตามช่องทางต่างๆของสำนักงานได้เจ็ดช่องทางด้วยกัน ดังนี้ ช่องทางที่สอง ติดต่อผ่านทางอีเมล
ผู้ใช้งานสามารถติดต่อ ส่งข้อความ ขอคำปรึกษา หรือข้อมูลให้กับสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน และสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดได้โดยตรง โดยหลังจากที่ผู้ใช้งานเข้าระบบตามช่องทางที่หนึ่งแล้ว ในส่วนท้ายสุดจะมีช่องที่เขียนชื่อ อีเมล ซึ่งจะรวบรวมลิงก์อีเมลของแต่ละสำนักงานประจำของแต่ละภาคเอาไว้ ให้กดเลือกไปที่สำนักงานอัยการในเขตพื้นที่ที่ต้องการติดต่อ แล้วกดที่อีเมลของสำนักงานนั้นๆ จากนั้นก็พิมพ์ข้อความที่ต้องการปรึกษา แล้วกดส่งได้ทันที สำนักงานอัยการสูงสุด